สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ยายหน่อยสำราญย่านผัวนะคะพาเพื่อนๆมาชมค่ะดอกบัวค่ะ ดอกบัวที่อยู่ทุ่งนานะคะ อยู่ข้างขอบบ่อนะคะ ตอนนี้เป็นบัวแล้งน้ำไปแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำแห้งไปแล้วเนาะ ก็จะถึงวันโรยราแล้วค่ะ สวยชูช่อสง่าเด่นแค่ไหนก็ พอไม่มีน้ำเป็นปัจจัยแล้วก็ต้องแห้งค่ะ เกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปธรรมดาค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดู มันก็สวยค่ะ แต่ว่าน้ำไม่มีแล้วนะ ไม่มีน้ำแล้วค่ะ นี่ค่ะแต่กอบัวทั้งนั้นค่ะทุกคนค่ะเนี่ยมองไปเนี่ย ค่ะ มีแต่กอบัวทั้งนั้นนะคะ ใช่กอบัวหมดเลยนะแต่ว่า น้ำได้แห้งนี่จากไปแล้ว ค่ะทุกคนค่ะ น้ำแห้งแล้วเนาะ พาเพื่อนๆมาดูค่ะ บัวแล้งน้ำค่ะ นี่คือบัวแล้งน้ำของจริงค่ะ น่าเสียดายค่ะ ถ้ามีน้ำเราก็จะได้ชื่นชมเขาอยู่เนาะ แต่นี่คือน้ำแห้งหมดแล้ว เสียดายมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ เสียดายมากเลย บัวแล้งน้ำแห้งตายกำลัง งามเลยค่ะ ถ้าเรามาตอนที่น้ำมีน้ำอยู่จะสวยงามมากนะคะทุกคน ว่าตอนนี้น้ำหมดแล้วเนาะ ค่ะ อยู่ที่ข้างขอบบ่อปลาเรานี่แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่คือบ่อปลาที่เรามาสูบเย็นนี้ค่ะเพื่อนๆ ทีมงานคนตมสูบปลาโดยยายหน่อยสำราญค่ะ บ่อนี้เป็นบ่อที่31ของพวกเราแล้วค่ะ เพื่อนๆดูบรรยากาศเนาะ นี่คือบรรยากาศค่ะ บ่อใหญ่ของเรานะคะ กำลังติดตั้งเครื่องกันค่ะ ทีมงานกำลังตั้งเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆว่าจะยังไงเนาะ บ่อที่31ของพวกเราแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ มาอัปเดตสถานการณ์ประมาณนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ